อริยสงฆ์สำรวจจานผี เรื่องต่อไปนี้ จดบันทึกไว้ในสมุดบันทึกประจำวันหลายเล่ม ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะตัวของพระอาจารย์รูปหนึ่ง เมื่อครั้งยังเป็นนักเขียนแนวธรรมะปฏิบัติ ใช้นามปากกาสิทธาเชตวัน ที่นักอ่านหนังสือแนวปฏิปทาของหลวงปู่หลวงพ่อรู้จักและชื่นชอบสำนวนการเขียนอันแยบยลลึกซึ้งแต่เข้าใจง่าย ยังมีหลายเรื่องในสมุดบันทึกช่วยจำ ที่คุณสิทธาก่อนออกบวชเป็นพระป่าธุดงค์กรรมฐาน เห็นว่าแปลกประหลาดน่าอัศจรรย์สมควรนำมาเผยแพร่ให้รู้ในวงกว้าง เผอิญติดขัดที่มีคิวเขียนเรื่องอื่นอยู่ยาวเหยียดจึงผลัดวันประกันพรุ่งเรื่อยมา บัดนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีโอกาสเหมาะสมในอันที่จะได้นำบางเรื่องจากสมุดบันทึกช่วยจำมาเปิดเผยเป็นอภินันทนาการแด่ผู้อ่าน ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่ได้ติดตามงานเขียนของคุณสิทธาเชตวันตลอดมา เพราะนักเขียนจะดำรงอยู่ได้ก็ด้วยความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลงานเขียน คืออุดหนุนซื้อหนังสือไปอ่าน คำว่าโอกาสเหมาะสม หมายถึง ได้เวลาที่ผู้เขียนคือคุณสิทธาเชตวันจะกราบลาท่านผู้อ่านออกบวชไปอยู่เป็นพระป่าธุดงค์ในปีนี้เพื่อปฏิบัติจริงเอาจริงเอาจังเสียที เนื่องจากอายุไข ล่วงเลยมาครบหกสิบปีแล้ว สมควรเกษียณอายุจากการเป็นนักเขียนเสียที ข้อเขียนชิ้นนี้อาจเป็นเรื่องสุดท้ายของผู้เขียน ต่อไป คงไม่มีเวลานั่งโต๊ะทำงานเขียนหนังสืออีกแล้ว จึงถือโอกาสนี้กราบลาท่านผู้อ่านทุกท่านเสียเลย คำขอขมาลาโทษต่อท่านผู้อ่าน ผู้เขียนใช้นามปากกาสิทธาเชตวัน เป็นคนกิเลสหนาปัญญาหยาบไม่ฉลาดด้วยประการทั้งปวง ได้ลิขิตเขียนเรื่องแนวธรรมะมาเป็นเวลายาวนานหลายปี อาจผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง เพราะความโง่เขลาเบาปัญญา เพราะสำนวนโวหารที่ยังขาดความแยบคายในบางเรื่องอาจทำให้ผู้อ่านบางท่านฟังไปผิดๆนำไปปฏิบัติอย่างผิดๆเป็นผลให้เสียหายอย่างยิ่ง ฉะนั้นขอท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายโปรดได้มีเมตตายกโทษงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าให้มีบาปเวรต่อกันและกันเลย จำเดิมนับแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทิน ต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้อ่านผู้มีอุปการะคุณติดตามเรื่องอันแปลกประหลาดพิสดารจริงๆควรรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เป็นกำไรเสริมส่งชีวิตประเทืองปัญญาไม่มากก็น้อย เรื่องแรกขอกล่าวถึง ยู เอฟ โอ จานบิน ที่คนไทยเรียกว่าจานผี กับพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุง ตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ที่พุทธบริษัทคุ้นชินภายใต้ชื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้เขียนคือคุณสิทธาเชตวัน ได้พาคุณสอนวราช นักประพันธ์แนวอาชญานิยายชื่อดังในยุคนั้น เดินทางไปกราบนมัสการ พระมหาวีระถาวโร หรือหลวงพ่อลิงดำณสำนักปฏิบัติธรรมศิษย์หลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคที่ซอยสายลม ถนนพหลโยธินแปดกรุงเทพพระมหานคร คุณสอนวราช ประสบความสำเร็จในงานกำกับการแสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง อาทิเช่นเรื่องกระสือสาวผลงานของนักเขียนนิยายภาพ คือคุณทวีวิษณุกร ต่อมาคุณสอนวราชสนใจบทประพันธ์เรื่องดาวพระศุกร์ของนักประพันธ์อาวุโสท่านหนึ่งมาก จึงคิดจะวางพล็อตเรื่องเขียนสกรีนเพลย์เป็นบทถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องต่อไปของเขา จึงได้ปรารภถึงเรื่องดังกล่าวกับผู้เขียนเป็นการส่วนตัว ผู้เขียนคือ คุณสิทธาเชตวันได้แนะนำไปว่า เรื่องต่างดาวที่นักเขียนไทยและนักเขียนฝรั่งเขียนกันขึ้นมานั้นเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นจินตนาการเพ้อฝันนึกเห็นภาพในมโนสำนึกเอาเอง แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านรู้จริงเห็นจริงเรื่องต่างดาวเรื่องจานบิน ที่คนไทยเราเรียกว่าจานผี ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงเพื่อนำไปเขียนบทภาพยนตร์อย่างถูกต้อง ควรไปกราบนมัสการขอความรู้อันลี้ลับน่าอัศจรรย์จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสียก่อน ด้วยเหตุนี้เองเรื่อง ยู เอฟ โอ ยานบินหรือจานผีและมนุษย์ต่างดาวจึงถูกเปิดเผยขึ้นที่บ้านซอยสายลมถนนพหลโยธินแปดกรุงเทพพระมหานคร ท่ามกลางสานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมจำนวนร้อย ที่ไปกราบนมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งเดินทางมาจากวัดท่าสุงอุทัยธานี เพื่ออบรมสอนสั่งการเจริญกรรมฐานในวันนั้น อันที่จริงเรื่องราวความลึกลับต่างๆของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนั้น ผู้เขียนคือคุณสิทธาเชตวันตั้งใจจะเขียนไปลงในนิตยสารอีกฉบับหนึ่ง ต่อจากเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เคยนำศรัทธาญาติโยมและบรรดาศิษยานุศิษย์ ไปกราบนมัสการพระสุปฏิปันโนทางภาคเหนือ และเรื่องการระลึกชาติของท่าน แต่แล้วด้วยความหลงลืมและสับสนในการเรียบเรียงต้นฉบับ ทำให้เรื่องมนุษย์ต่างดาวและจานผี เกิดการหายสาบสูญไปอย่างน่าประหลาด หมายถึงต้นฉบับสูญหายไปอย่างน่าพิศวง เลยไม่ได้มีเรื่องไปลงในนิตยสารฉบับนั้น อันหนึ่ง เมื่อวันที่ได้ไปกราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่บ้านซอยสายลม คุณสอนวราชนักเขียนชื่อดังและผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์ได้ยกมือไหว้ท่านและเรียนถาม ไม่ทราบว่าการแต่งนิยายของนักเขียนนักประพันธ์เป็นการผิดศีลข้อมุสาโกหกหลอกลวงผู้อ่านหรือไม่ขอรับหลวงพ่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งสิบสี่ปีต่อมา ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชพรหมยาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หัวเราะฉันเมตตาเสียงนุ่มนวลเปี่ยมเมตตาธรรมต่อสัตว์โลกผู้ยาก ท่านนัดยานัดนิดหน่อยอย่างปลอดโปร่งโล่งอารมณ์ก่อนอธิบายอย่างเป็นกันเอง ด้วยซุ้มเสียงเมตตาเอ็นดูเหมือนผู้ใหญ่กับลูกหลานยังไงอย่างนั้น พวกนักเขียนนักประพันธ์มันเป็นพวกศิลปิน มีหน้าที่ให้ความอภิรมย์บันเทิงเริงใจแก่ชาวบ้าน การแต่งหนังสือหรือแต่งเรื่องอ่านเล่น เป็นเรื่องเริงรมย์เพื่อบำเรอความสุขสนุกสนานทางใจกันโดยตรง ถือเป็นเรื่องโลกิยสุขของชาวโลก เพราะชาวโลกต้องการอย่างนั้น การแต่งเรื่องให้สนุกก็ต้องโม้มากๆซึ่งก็หาเรื่องมาโกหกให้ชาวบ้านได้อ่านกันเฮฮาสนุกสนานหรือเศร้าโศกเคล้าน้ำตา ถ้าไม่โกหกเสียอย่างเรื่องก็หมดสนุก แต่เป็นการโกหกที่ไม่ผิดศีลห้า เพราะเป็นเรื่องสนุกสนานบันเทิงเริงรมย์ เป็นที่รู้ทั่วกันว่าไม่ใช่เรื่องจริงจังอะไร คนเขียนเขาแต่งขึ้นเพื่อให้อ่านกันเล่นๆเท่านั้นเขาถึงเรียกกันว่าหนังสืออ่านเล่น อย่างไรก็ตามการแต่งนิยายนั้นมันจะต้องมีหลักสำคัญอยู่ว่า ฝ่ายตัวเอกต้องมีศีลธรรม ฝ่ายผู้ร้ายเก่งยังไงก็ต้องพ่ายแพ้ตอนจบเพื่อให้เป็นบทเรียนเตือนใจ คนอ่านจะได้ทำดีมีศีลธรรมไม่เอาอย่างผู้ร้ายพวกตัวโกงตัวอิจฉาริษยา คุณสอนวราชได้ฟังคำอธิบายจากหลวงพ่ออย่างนั้น ก็มีสีหน้าสดชื่นแจ่มใส พอใจในคำอธิบายของท่านอย่างยิ่ง บ่งถึงการปลดปล่อยทางอารมณ์ คลายความกังวลเรื่องการแต่งนิยายจะผิดศีลข้อมุสาหรือไม่ เพราะเคยมีคนพูดกันว่า เขียนนิยายเท่ากับโกหกคนทั้งโลก จะตกนรกหมกไหมจนลืมโลกทีเดียว หลังจากนั้นคุณสอนวราชกราบเรียนต่อไปว่า กระผมกำลังคิดจะสร้างหนังไทยเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกไปผจญภัยสนุกสนานที่ดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาล ได้พบกับนางเอกสาวสวยเป็นมนุษย์ต่างดาวในโลกใบนั้น จะสร้างเป็นเรื่องเบาๆตลกๆเอาความสนุกสนานเฮฮาเป็นสำคัญ แต่อยากให้มีสาระน่าเชื่อถือ ปัญหาของกระผมมีอยู่ว่า มนุษย์ที่อยู่โลกอื่นหรือดาวเคราะห์ดวงอื่น จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ในโลกของเรานี้หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้กระผมยังสงสัยไม่ค่อยแน่ใจ มนุษย์ดาวดวงอื่นอาจมีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาด เป็นต้นว่ามีหลายมือมีหลายในตาก็ได้ สิทธาเชตวันเพื่อนของกระผมบอกว่า หลวงพ่อมีความรู้เรื่องจานผีเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่มากับจานผี กระผมจึงได้มากราบเรียนถามหลวงพ่อในโอกาสนี้ด้วย หลวงพ่อฤาษีลิงดำหันมาถามผู้เขียน คือคุณสิทธาเชตวันอย่างยิ้มแย้มอารมณ์ดี โยมสิทธาไปบอกอย่างนั้นหรือ ครับผม ผู้เขียนพนมมือขานรับอย่างนอบน้อมก่อนจะเรียนความจริงให้ท่านทราบ กระผมได้เล่าให้คุณสอนวราชฟัง ว่าหลวงพ่อเข้าฌานไปรู้ไปเห็นโลกต่างดาวมาแล้วอย่างแจ่มแจ้ง รู้เรื่องจานบิน ยู เอฟ โอ หรือจานผีเป็นอย่างดี หลวงพ่อหัวเราะฉันเมตตาก่อนจะเอามือชี้หน้าผู้เขียน นั่นแน่จะหาเรื่องให้อาตมาเป็นพระอวดอุตริมนุสธรรมเสียแล้วไม่ล่ะ แล้วท่านได้หันไปทางคุณสอนวราชก่อนจะกล่าวซุ้มเสียงอ่อนโยนเมตตาเอ็นดู อาตมาเพียงแต่ฝันไปในตอนตีสี่ของคืนวันหนึ่ง ฟังให้ดีๆนะ อาตมาบอกว่าฝันไป คือที่ฝันไปว่าอาตมาได้ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขณะนั้นสานุศิษย์สตรีคนหนึ่งในที่นั้นได้กล่าวขึ้นลอยๆว่า หลวงพ่อคงเข้าฌานสมาบัติแล้วหลับในสมาบัติ ฝันไปตอนตีสี่ ซึ่งเป็นเวลาที่พระกรรมฐานชอบตื่นขึ้น เข้าที่เจริญภาวนาในยามใกล้รุ่งอรุณ มีเสียงบรรดาสานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมในห้องโถงบ้านซอยสายลมหัวเราะกันอย่างชอบอกชอบใจ เพราะเป็นที่รู้กันดีว่า ฝันไปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือการเข้าสมาธิลึกซึ้งถึงอัปปนาฌาน คือจตุตถฌาน หรือฌานสี่อันมีสภาวะคล้ายหลับในสมาธิแต่ยังมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา กายและจิตแยกออกจากกัน การฝันไปตอนที่ว่านี้ก็คือ แยกจิตหรือถอดกายทิพย์ด้วยวิธีมโนมยิทธิไปท่องภพภูมิต่างๆนั่นเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่สนใจเสียงที่กล่าวขึ้นลอยๆนั้น เพราะท่านมีเมตตามากเหลือเกินกับบรรดาลูกศิษย์หลานศิษย์ทั้งหลาย จนบางครั้งมีการพูดเล่นกับท่านมากเกินไปบ่อยๆแต่หลวงพ่อก็เมตตาไม่ถือสา เนื่องจากปฏิปทาของท่านเป็นแบบลูกทุ่งสุพรรณบุรีขนาดแท้และดั้งเดิม อันหมายถึงมีคุณลักษณะของอารมณ์ขันเฮฮาและนักเลงเต็มตัวไม่กลัวใคร แต่มีเมตตาให้อภัยทานอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อฤาษีลิงดำหัวเราะอารมณ์ดีก่อนจะเล่าต่อไปว่า อาตมาฝันไปตอนตีสี่ ได้ขึ้นไปหาพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปนมัสการพระเจดีย์จุฬามณี อันเป็นพระเจดีย์อินทนิลมณีประดับด้วยทองและแก้วเจ็ดประการ สูงถึง แปดหมื่น วา มีกำแพงสีดอกบวบเป็นประกายแวววาวล้อมรอบทั้งสี่ด้านด้านละ หนึ่งแสนหกหมื่น วา ประดับด้วยธงประดาบ ซึ่งเป็นธงผืนห้อยยาวลงมาอย่างเดียวกับธงจระเข้รวมทั้งธงชัย และกดชุมสายผ้าตาดทอง มีสายระยะห้อยอยู่รอบๆมีเทวดาบรรเลงเครื่องดุริยางค์ดนตรีสวรรค์ ดีดสีตีเป่าบำเรออย่างไพเราะหนักหนา ถวายบูชาพระเจดีย์จุฬามณีอยู่ตลอดเวลา พระอินทร์จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตลอดจนเทพบุตรเทพธิดาสาวกบริวารจะเสด็จไปนมัสการพระเจดีย์มหาจุฬามณีนี้มิได้ขาด หลวงพ่อฤาษีหยุดนัดยานัดนิดหน่อยอย่างปลอดโปร่งก่อนจะเล่าต่อไป ที่พระเจดีย์จุฬามณี พระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกจำนวนมากมายได้เสด็จมาพอดี อาตมาได้กราบอภิวาทพระพุทธองค์และพระอรหันต์ทั้งหมด อ๋อก่อนจะได้ขึ้นไปที่พระเจดีย์จุฬามณีนั้น มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่อาตมากำลังสอนกรรมฐานให้สานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมอยู่ มีใครคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า มนุษย์ต่างดาวมีจริง จานผีจานบินมันมีจริง หรือว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตาบนท้องฟ้า ทีนี้ เมื่ออาตมาขึ้นไปกราบอภิวาทพระพุทธองค์ที่พระเจดีย์จุฬามณี พระองค์ตรัสถามดักใจอาตมาว่า สงสัยเรื่องจานบินหรือ อาตมาได้กราบทูลตอบไปว่าสงสัยมากแต่ไม่กล้ากราบทูลถาม ด้วยเกรงจะเป็นเรื่องเหลวไหล พระสัพพัญญูเจ้าก็ทรงตรัสว่าไม่ใช่เรื่องเหลวไหล จานผีหรือจานบินที่ชาวโลกเราได้พบเห็นกันนั้นมาจากดวงดาวสองแห่งแห่งหนึ่งเป็นดาวเคราะห์เล็กๆอยู่เลยดาวพระศุกร์ไปทางซ้ายเล็กน้อย ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อเรียกว่าจามอนทวีปโคจรอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับโลกของเรา จานบินที่มาจากดาวเคราะห์ ชื่อจามอนทวีปนั้นเป็นจานบินที่มีขนาดไม่ใหญ่โตอะไร มีขนาดสูงประมาณสี่เมตร ตัวจานบินมีสีเขียวๆ ใช้เวลาบินข้ามอวกาศจากดาวจามอนทวีปมาถึงโลกของเรา ประมาณแปดชั่วโมงก็ถึงแล้ว ระยะทางเป็นแสนๆโยชน์ นักวิทยาศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์หรืออวกาศยังสำรวจไม่พบดาวเคราะห์ดวงนี้ อาจจะมองข้ามไป เพราะนึกว่าเป็นดาวดวงเล็กๆไม่มีความสำคัญอะไร แต่ความจริงมีความสำคัญมาก ผู้คนพลเมืองของดาวเคราะห์ดวงนี้ มีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการอย่างมากมาย พระพุทธองค์ทรงมีพระเมตตาพาอาตมาไปที่ดาวเคราะห์จามอนทวีป เมื่อไปถึงก็แปลงร่างเป็นชาวบ้านจามอนทวีปธรรมดาไม่ให้พวกเขาสงสัยว่าเป็นพระมาจากดาวดวงอื่น เมื่อแปลงร่างเป็นคนธรรมดาแล้ว ก็พากันไปนั่งอยู่ใกล้ๆประตูใหญ่ ทางเข้าออกของเมืองจามอนทวีป น่าสังเกตว่าตามพื้นดินที่นั่น มีเพชรมีแก้วมณีสีสันต่างๆงามแพรวๆอยู่กลาดเกลื่อนเต็มไปหมด แต่เป็นของไม่มีค่าอะไรสำหรับชาวจามอนทวีปเลย จะมีบ้างที่เอาเพชรนิลจินดาเหล่านั้นไปประดับตามโต๊ะเก้าอี้ หรือไม่ก็พวกเด็กๆเอาไปขว้างปากันเล่นเป็นที่สนุกสนาน ขณะที่พากันนั่งเงียบๆอยู่ข้างประตูทางเข้าพระนคร พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าประเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเดินออกมาจากในเมือง ต่อมาก็มีผู้หญิงเดินออกมาจริงๆ แต่ละคนรูปร่างหน้าตาเหมือนผู้หญิงในโลกมนุษย์เราดีๆนี่เอง แต่มนุษย์ผู้หญิงชาวจามอนทวีปสวยงามมาก ผิวขาวผ่องใส เนื้อเต็มแน่น ไม่เห็นปุ่มข้อกระดูก คือข้อศอกก็ดีข้อมือก็ดีหัวเข่าก็ดีตาตุ่มข้อเท้าก็ดีจะดูกลมกลึงไปหมดคล้ายกับว่าไม่มีกระดูกอย่างนั้นแหละ แต่ความจริงน่าจะมีโครงกระดูกถึงจะส่งรูปร่างอยู่ได้ เพียงแต่ดูจากภายนอกไม่ปรากฏกระดูกให้เห็นเท่านั้น เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องแต่งตัวของผู้หญิงชาวจามอนทวีปออกจะแปลกตาต่างกับผู้หญิงโลกมนุษย์เรา เพราะพวกเธอนุ่งกางเกงรัดเหนือเข่าเสื้อแขนสั้นรัดแขนสีเขียวๆมีลายทางดิ่งลง พวกเธอมองเห็นพวกเราก็ทำยิ้มยิ้มในสีหน้าแต่ไม่พูดอะไรสักคำ นิสัยใจคอชาวดาวจามอนทวีปทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีพรหมวิหารสี่สูงมาก ทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นพลเมืองที่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมตลอดเวลา ชาวดาวเคราะห์จามรทวีปไม่มีอาวุธร้ายแรงสำหรับประหัตประหารกัน แต่มีวิทยาการก้าวหน้าทันสมัยเหนือกว่าโลกมนุษย์เราหลายร้อยหลายพันเท่า นักวิทยาศาสตร์ของดาวจามรทวีปสามารถขับขี่จานบินไปได้ทั้งสากลจักรวาลที่อยู่ห่างไกลจากระบบสุริยะจักรวาลของเรามากมาย การที่ชาวจามรทวีปขับขี่จานบินมาเที่ยวโลกของเราอยู่เรื่อยๆ ก็เพราะโลกมนุษย์เป็นเส้นทางผ่านไปของพวกเขา หมายความว่า ชาวจามรทวีปชอบการท่องเที่ยวอย่างมาก อยากเที่ยวไปทุกหนทุกแห่งของห้วงมหาจักรวาล จานบินของพวกเขาชอบแวะไปแถวสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปอยู่บ่อยๆ ก็เพราะเห็นว่ามีการปล่อยดาวเทียมปล่อยจรวดปล่อยอะไรต่อมีอะไรอยู่เรื่อย จึงคิดจะติดต่อด้วย การที่พวกเขาร่อนจานบินลงจอดในโลกเราแล้วจับเอาคนไปนั้น เป็นการจับเอาตัวไปเข้าเครื่องตรวจสอบอารมณ์จิต และส่วนประกอบของร่างกายอวัยวะภายในต่างๆเมื่อตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าชาวโลกมนุษย์แห่งนี้ จริตอารมณ์มีตัณหาความโลภอยู่มากเหลือเกิน โลภะมูลจิตในขันธสันดานของชาวโลกเรานี้เอง ทำให้มนุษย์ในโลกไม่ก้าวหน้าทางพลังจิตเหมือนพวกเขาซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากตัณหาโลภะมูลจิตของพวกดาวจามรทวีปมีน้อยทำให้มีพลังจิตสูง สามารถใช้พลังจิตติดต่อกันได้ไกลๆในระหว่างดวงดาวต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องใช้วิทยุหรือเครื่องมือสื่อสารใดๆเลย ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์นั้น บางแห่งร้อนจัดมาก สามารถหลอมละลายเหล็กแท่งใหญ่ๆได้ในพริบตาเดียว นักวิทยาศาสตร์ชาวโลกเราบอกว่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้เลย เพราะร้อนจัดมาก แต่ความจริงมีบางแห่งที่ผู้คนชาวดาวศุกร์อาศัยอยู่อย่างเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการ พอๆกับผู้คนในดาวจามรทวีป บนดาวศุกร์มีภูเขาหัวโล้นอยู่แห่งหนึ่งกว้างใหญ่มากเป็นดินแดนที่ร้อนจัด แต่ถัดไปอีกแห่งเป็นเขตแดนที่หนาวมากมีหิมะเต็มไปหมดไม่มีคนอาศัยอยู่ จะมีก็แต่สัตว์ขนยาวชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ ถัดมาเป็นแดนอบอุ่นมีต้นไม้หนาแน่นมีสัตว์ป่าชุกชุมมากมายหลายชนิด ส่วนทางด้านที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นชาวดาวศุกร์เรียกว่าแดนสูตูเป็นดินแดนที่เจริญในทุกด้าน มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น ผู้คนที่นี่มีผิวคล้ำ รูปงามคมสัน จานบินของเขาสูงประมาณสิบเมตรมีสีเหลืองใช้เวลาเดินทางมายังโลกของเราสิบเจ็ดชั่วโมงก็ถึงแล้ว อันหนึ่งเรื่องต่างดาวและจานบินที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเมตตาเล่าให้คุณสิทธาเชตวันและคุณสอนวราชฟังมีเนื้อความยาวค่อนข้างมากจึงขอนำมาเล่าไว้แต่เพียงเท่านี้